รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถิตในดวงใจตราบนิจนิรันดร์ น้อมศิรการกราบแทบพระยุคลบาท ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้จัดทำรายการ ขอขอบคุณ มิล่าการ์เด้นรีทรีตคอตเทจ สัมผัสปากช่องในมุมมองใหม่ ใจกลางหุบเขาที่เงียบสงบและผ่อนคลาย
คือคืนนี้เราจะพักที่นี่ แต่เรื่องของเรื่องเราจะไปเที่ยวไหนอ่ะ นั่นดิ ไปเที่ยวไหนเนี่ย
สระบุรีสิคะ
สระบุรีสิครับ
สระบุรีสิคะ
สระบุรีสิครับ
สระบุรีค่ะ สระบุรีค่ะ
ต้องบอกว่าถ้าใครอยู่กรุงเทพนะครับขับรถมาเนี่ยชั่วโมงนิดๆถึงแล้วนะครับแต่ถ้าขับเร็วหน่อยก็ชั่วโมงเดียวก็ถึงเป็นความสุขเป็นความงามของธรรมชาติที่มันใกล้ตัวมากโดยเฉพาะเรื่องราวของน้ำตกก็แนะนำอย่างที่บอกไปครับว่ามาในช่วงปลายปีแล้วก็ต้นปีน่าจะเหมาะกับการที่จะมาที่ขนาดเขาบอกว่าน้ำน้อยนะครับอยู่ข้างล่างยังเห็นความสวยงามขนาดนี้ด้านบนจะขนาดไหนนี่มีคนนำทีมอยู่เดี๋ยวแอบตามเข้าไป เห็นไหม ลึกไหมลึกไหม อ้าวอันนี้บอกไม่นี่ลึกอะไรเนี่ยงงเหลือเกิน50 คนมีการแบ่งไหมว่า ดูแลกันคนละกี่แปลง
มีการแบ่งครับ
อ๋อแปลงใครแปลงมัน
แปลงใครแปลงมันครับ
มีก้าวก่ายกันไหมแบบว่าเฮ้ยฉันอยากได้แปลงนี้เปลี่ยนกันมีไหม
ไม่ได้ครับเราจะรันล็อกของเราไปเรื่อยๆถึงคิวใครคนนั้นก็ทำจัดสถานที่สวยงามทั่วไปก็มี
ไม่ได้ ตกแต่ง
ครับผมใช่ไม่ว่าจะเป็นงานแต่ง
ครับ
งานประชุมหรือว่างานเลี้ยงต้อนรับ
ครับ
เลี้ยงปาร์ตี้อะไรกันก็ได้ รวมถึงงานศพก็ได้
ก็ได้มาอุ้ย
ระวังนิดนึงนะครับ
พูดถึงศพนี่รุ่มเลยฮะ เราจะมาประกอบร่างกันกับลาซานญ่าหมูฮะ
ครับผมอันดับแรกนะครับเราก็มีแผ่นลาซานญ่าที่เราลวกไว้เรียบร้อยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เป็นชั้นแรกนะครับ
โอ้สวยจัง
ครับแล้วก็ชั้นที่2เนี่ยนะครับจะเป็นในส่วนของ
อยากให้คุณลองชิมนะคะอันนี้เป็นสูตรแรกของเรา
ครับผม สุดแรกอันนี้คือแบบ
อัน
อันแรก
เป็นอันแรกเลยค่ะ
original เลย
ใช่จ้ะเป็นไส้แรก
ไส้แรกอันนี้เป็นไส้อะไรครับ
เชิญค่ะเชิญถั่วไข่ค่ะ
ถั่วไข่
ถั่วไข่นะคะ
ผมขอชิมนะฮะ
เชิญค่ะเชิญเลย ลอง
สถิตอยู่ในใจตราบนิรันดร์น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงาน บริษัทเคทีเลสทรองจำกัด
ชาวอิตาเลียนมักจะตั้งเป้าหมายที่สูง มองได้ไกล และให้สัมผัสของความเป็นต้นตำรับดั้งเดิมกับทุกๆสิ่ง แอคเนซี่ให้สัมผัสของความเป็นต้นตำรับและคุณภาพตลอดกาลด้วยรูปโฉมใหม่
ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงาน บริษัทเคทีเลสทรองจำกัด
ซานตาเฟ่เสิร์ฟความสุขทุกสถานี
ตอนนี้อยู่ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเขามี2ชื่อแต่ก่อนเขาชื่ออุทยานแห่งชาติพระพุทธฉายนะครับหรืออาจจะเป็น อุทยานแห่งชาติเขาสามหลั่นแต่ปัจจุบันก็รู้กันฮะว่าต้องเรียกว่าน้ำตกสามหลั่นซึ่งครอบคลุมถึง4อำเภอนะครับทั้งอำเภอเมืองอำเภอแก่งคอยหนองแคแล้วก็วิหารแดงตอนนี้มาถึงแล้วด้านในจะเป็นในส่วนของน้ำตกสามหลั่นแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะ ทำอะไรกันไม่รู้เดี๋ยวแอบไปถามหน่อยดีกว่า
เสียงผมดังไหม
ไม่เป็นไรครับอันนี้ทำอะไรอะพี่
ทำหลังคาพักร้อนนะครับพักฝนหลบฝนหลบแดดครับ
ช่วงนี้น้ำเยอะไหม
มีน้อยน้ำมีน้อย
น้ำน้อย
ครับฝนตกไม่แรงครับ
เมื่อกี้ผมแอบเห็นป้ายพี่ระวังนกทำไมต้องระวังนกอ่ะ
นกแก๊กครับเขา
นกแก๊ก
นกแก๊กเขาเลี้ยงที่เนี่ยเขานำมาปล่อยพอเขานำมาปล่อยปุ๊บเนี่ยมันจิกมันไล่จิกหัวคนครับ
ฮะ นกแก๊ก
ครับ
ไล่จิกหัวนกแก๊กมันคือนกอะไรพี่
พวกประเภทเดียวกับพวกนกเงือกนกอะไรนะฮะนะปากใหญ่ๆฮะ
อ๋อแต่คล้ายๆนกเงือกเลย
ครับแต่ตัวเล็กอันนี้ตัวเล็กกว่า
แล้วพี่เคยโดนไล่จิกป่ะครับ
โดนครับนู่นก็โดนโดนหลายคนครับบอกให้ระวังนัก
อ๋อแล้ว อ๋อต้องถามพี่อยู่นี่พี่โดนนกแก๊กวันนี้พี่โดนนกแก๊กจิกเหรอครับ
ครับ
ประมาณไหนพี่มันจิกตรงไหน
เนี่ยมันชนครับมันไม่ถึงกับจิกชนปากมันใหญ่อะ
มันถึงมันบินชนปากมันใหญ่
มันพี่มันรักพี่ไงใช่ไหมประมาณนั้น
เขาบอกว่ามันเป็นตัวผู้มันจะดุฮะ
แล้วข้างในยังมีอยู่ไหมฮะ
มันอยู่แถวนี้แหละมันไม่ไปไกลหรอกอยู่แถวนี้
แล้วมันจะมาไหมครับพี่
มาเดี๋ยวหิวมันจะออกมากินข้าว
มัน ยังหากินไม่เป็นครับ หากินไม่เป็น
แล้วผมจะโดนนกแก๊กไหมเนี่ยนะฮะเดี๋ยวต้องฝากถึงหลายคนที่จะมาที่น้ำตกสามหลั่น ต้องระวังนกแก๊ก
นั่นมาแล้วมันอยู่
ฮะ
นั่น
ไหนฮะ นี่คือการตามหานกแก๊กครับ นกที่เขาบอกว่าต้องระวังกับการที่มาเที่ยวน้ำตกสามหลั่นต้องระวังนกแก๊ก ไหนพี่
ครับนู่นฮะ
อ๋อ
หันหลังให้ครับ
เห็นแล้วเห็นแล้วนู่นนู่น แล้วมันต่างจากนกเงือกไงพี่
มันก็ไม่แตกต่างกันแต่อันนี้มันพันธุ์เล็กครับ
อ๋อพันธุ์เล็ก
ครับนกเงือกมันตัวใหญ่ครับ
อ๋อ คุณผู้ชมเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ นี่นะครับ นกแก๊กใครมาน้ำตกสามหลั่นต้องระวังนกแก๊ก แก๊กแหม่มคิงโอ้ไม่ใช่นั่นแจ็ค โอ้โหเห็นน้ำตกสามหลั่นแล้วนะฮะสวยงามมากนี่เห็นบางท่านกำลังจะโอ้โห ลงทีน้ำอาจจะลดได้นะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับ มากันเป็นครอบครัวเลย คนไหนคุณพ่อครับคุณพ่อคุณแม่คุณลูก คุณลูกแย่งคุณพ่อคุณแม่กินข้าวป่ะครับ ทำไมคุณลูกตัวอย่างนี้แล้วนี่น้องสาวเหรอครับ แย่งน้องสาวกิน
นี่หลานครับ
ฮะ
หลานลูกสาว
นี่หลานและแย่งลูกกินอารมณ์เสียเหลือเกินเดี๋ยวถามก่อนมาที่นี่บ่อยไหมครับครอบครัวนี้
มาเรื่อยๆครับ
มาบ่อยมาก
มาเรื่อยๆมาบ่อยเลยเพราะเป็นคนที่สระบุรี
ครับคนสระบุรี
ค่ะอำเภอหนองแซงนี่บ้านอยู่
อ๋ออยู่น้องแซงน้องแซงเขาบอกมะม่วงอร่อยครับ
ม่วงมันค่ะ
เอาวันนี้ติดมาไหมครับมะม่วงมีไหมฮะ
ไม่มี
โอ้อารมณ์เสียเลย เขาบอกว่าที่นี่นะครับสมัยก่อนโดยเฉพาะช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยญี่ปุ่นนะเจทหารญี่ปุ่นเนี่ยใช้เป็นที่ส่องกล้องดูความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้าม แล้วเรื่องเพราะอะไรไหมเขาบอกที่เนี่ยอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของธรรมชาติก็อาจจะเนี่ยแอบ ซ่อนงำได้ไง ไม่ให้เห็นตรงเห็นตัวงี้ แต่ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวนะฮะโดยเฉพาะที่น้ำตกสามหลั่นเนี่ยขอแนะนำให้มาในช่วงตุลาคมถึงมกราคมเพราะว่าเป็นช่วงอากาศที่สบายๆเย็นๆจะได้แบบว่ามีแบบความโรแมนติกประมาณนั้น โอ้โหต้องบอกว่าเป็นความเสียดายเหลือเกินเรื่องจัดบิกินี่มาด้วยนะกะจะโชว์แล้วก็ตูมลงสระเลยนี่แอบเห็นคู่หนึ่งกำลังจีจ๋าจีจ๋า เรื่องชาวบ้านคืองานของเรา เขามาสองคนไงมาสองคนแล้วเรื่องไม่มีใครถ่ายให้ก็ต้องเซลฟี่มันมีไม้เซลฟี่ ภายในอุทยานนะครับมีน้ำตกหลายแห่งไม่ว่าจะเป็นน้ำตกสามหลั่นเนี่ยก็จะเป็นลานหินกว้างเรียงซ้อนกันเป็น3ชั้นมองดูคล้ายๆบันได หรืออาจจะเป็นน้ำตกโพหินดาดรวมไปถึงน้ำตกโตนรากไซก็จะห่างจากที่ทำการเนี่ยประมาณสัก400 เมตรหลายคนอาจจะแบบแวะเซลฟี่แวะถ่ายรูปก็ตามอัธยาศัยเนอะต้องบอกว่าถ้าใครอยู่กรุงเทพนะครับขับรถมาเนี่ยชั่วโมงนิดๆถึงแล้วนะครับแต่ถ้าขับเร็วหน่อยก็ชั่วโมงเดียวก็ถึงเป็นความสุขเป็นความงามของธรรมชาติที่มันใกล้ตัวมากโดยเฉพาะเรื่องราวของน้ำตกก็แนะนำอย่างที่บอกไปครับว่ามาในช่วงปลายปีแล้วก็ต้นปีน่าจะเหมาะกับการที่จะมาที่น้ำตกสามหลั่นนะฮะต้องบอกเลยว่าสระบุรีเนี่ยหลายคนบอกพอพูดถึงชื่อนี้ กะหรี่ปั๊บ น้ำตกเจ็ดสาวน้อยมีดีมากกว่าที่คุณคิดนะโดยเฉพาะที่นี่ครับอุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นครับสุดยอดขอบคุณฮะซานตาเฟ่เสิร์ฟความสุขทุกสถานีตอนนี้ผมจะขึ้นไปถึงจุดสุดยอดของอุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นณบัดนี้ถ้าพร้อมแล้วไป เห็นไหม ลึกไหมลึกไหม อ้าวนี่บอกไม่นี่ลึกอะไรเนี่ยงงเหลือเกิน
เรื่องนินทาเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดานะครับไม่ว่าจะทำงานในออฟฟิศหรือชีวิตจริงคนเราเนี่ยไม่มีใครไม่เคยถูกนินทา แต่อยู่ที่ว่าตัวเราเนี่ยจะเปลี่ยนการนินทาเนี่ยไปเป็นเรื่องของแรงผลักดันหรือจะไปเปลี่ยนการนินทาเป็นเรื่องของความโมโห แต่ผมก็มาว่าถ้าเกิดว่าคนว่านินทาว่าเราทำไม่ได้อย่างเงี้ย ก็ลองทำให้เขาเห็นว่าเราทำได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าบางครั้งรู้สึกว่านินทาแล้วรู้สึกรำคาญที่เขามานินทาเราอย่าไปรำคาญเลยแสดงว่าเราเนี่ย เดินผ่านเขามาไกลเขาถึงนินทาลับหลังเราได้ไงเพราะเขายังอยู่หลังเราอยู่ นะครับ
สนับสนุนรายการโดย
ซานตาเฟ่เสิร์ฟความสุขทุกสถานี
สถิตอยู่ในใจตราบนิรันดร์น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงาน บริษัทเคทีเลสทอรองจำกัด
สนับสนุนรายการโดย True Star ผู้นำด้านมัลติไวตามินอันดับหนึ่ง
จากน้ำตกสามหลั่นนะฮะเราก็มาต่อกันในเรื่องของธรรมชาติเขาบอกเนี่ยกำลัง จี๊ดเลยโดยเฉพาะเรื่องราวของสวนหรือว่าไร่เบญจมาศครับแจ่มไหมล่ะแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับหรือว่า agro tourism สวนบิ๊กเต้โอ้โหชื่อสวนอลังการเพราะว่ามีคำว่าบิ๊กอยู่ด้วยเดี๋ยวเราจะไปคุยกับบิ๊กเต้นี่ยืนรออยู่เลยครับบิ๊กเต้ตามผมมาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
บิ๊กเต้
บิ๊กเต้ครับ
หรือบิ๊กตาครับ
บิ๊กเต้ครับครับ
บิ๊กเต้นะฮะนี่ยืนอยู่ตรงป้ายนี้เลย
ครับ
เมื่อกี้ผมพูดถูกใช่ไหมว่าที่นี่คือแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร
ถูกต้องครับ
แต่ว่าหลายคนเนี่ยเพิ่งจะมาคุ้นเคยกับบิ๊กเต้การ์เด้นหรือว่าสวนบิ๊กเต้มาไม่ถึงปีแบบ
ใช่ครับยังไม่ถึงปีครับ
ทำไมถึงมีสวนบิ๊กเต้ขึ้นมาครับ
พอดีว่าเราเพิ่งเปิดเป็นที่ท่องเที่ยวเมื่อ1
อ๋อ
มกรา
โอ้ปีใหม่เลยฮะ
เมื่อต้นปีใช่ครับนี่เองครับผม
ครับผมก็คือเพิ่งจะผ่านมาตั้งแต่ปี59
ใช่ครับ
จนถึงตอนนี้
ถึงตอนนี้ครับ
ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นธุรกิจของครอบครัว
ใช่ครับผมเป็นสวนดอกไม้ตัดดอกอย่างเดียวครับผม
อ๋อเฉพาะ เบญจมาศป่ะฮะ
ดอกเบญจมาศอย่างเดียวครับ
เดี๋ยว
หลักๆนะครับ
หลักๆเลยเดี๋ยวสักครู่ต้องให้คุณเต้นะครับพาไปชมเบญจมาศแต่ว่าผมแอบเห็นตรงนี้นี่เป็นส่วนของโซนกาแฟ
ครับผมครับ ใช่ครับไว้รับนักท่องเที่ยว
อ๋อจริง
ที่จะมาเยี่ยมชม
จริงเพราะบางทีเนี่ย
ใช่
พอมาถึงปุ๊บมีแต่สวนหิวน้ำอยากจะมาจิบจิบอะไรเงี้ยก็มานั่งพักได้
ครับผม ใช่เราเป็นสวนเกษตรบางทีอาจจะไม่มีร่มไม้อะไรมากนัก
ครับ
บางทีบางช่วงจังหวะอาจจะร้อนบ้างต้องมานั่งพัก
อันนี้เป็นโซนสีขาวพูดถึงความนิยมครับใครที่ จะใช้ในส่วนของเบญจมาศเนี่ย ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของไหว้พระไหม
จริงๆแล้วไหว้พระก็มี
ครับ
จัดสถานที่สวยงามทั่วไปก็มี
ตกแต่ง
ครับผมใช่ไม่ว่าจะเป็นงานแต่ง
ครับ
งานประชุมหรือว่างานเลี้ยงต้อนรับ
ครับ
เลี้ยงปาร์ตี้อะไรกันก็ได้ รวมถึงงานศพก็ได้ครับผมแล้วระวังนิดนึงนะครับ
ก็ได้มาอุ้ย พูดถึงศพนี่ปุ้มเลยฮะแอบถามดอกเบญจมาศนี่เขาขายเป็นช่อหรือเป็นดอกครับ
<laughs> ขาย10ดอกเป็น1กรัมครับ
อ๋อเป็นกรัม
ที่นี่จะเรียกเป็นกรัมใช่
เป็นกรัม10 ดอกคือ1 กรัมกี่บาทครับถ้าตามตลาดเขาขายเท่าไหร่
ใช่ ตามตลาดก็100 กว่าบาท
เขาตกดอกละ10 กว่าบาท
ใช่ครับ
แต่ถ้ามาซื้อที่นี่
ซื้อที่นี่ก็ประมาณ70 ถึง 80 บาท
อ๋อเหมือนมาถึงที่เลย
ครับผมใช่
ราคาต่างกันไหมแต่ละสีสีขาวสีเหลืองสีชมพูต่างไหม
ของนี้ของตอนนี้ณตอนนี้นะครับของเราราคาเดียวกันหมดเลยทุกสี
เท่าเทียมกัน
ทุก ทั้งเบนทั้งมัมจะราคาเดียวกันแต่เบนเนี่ยเราจะนับ10ดอก แต่ถ้ามัมเนี่ยเราจะเป็น1กิโลกรัมเราจะชั่งน้ำหนักครับ
อ๋อ
ที่ก้านยาวประมาณ70เซน
คุณผู้ชมอย่างงงนะฮะเบนกับมัมคืออะไรอย่างที่เราบอกครับเบนคือดอกเดียวถ้ามัมมาเป็นช่อประมาณนั้นนะครับ ถามคุณเต้หน่อยครับว่าที่นี่อย่างที่บอกครับว่า100ไร่
ครับ
พนักงานทั้งหมดกี่คนครับที่ดูแล
ประมาณ 50คนครับ
50คนมีการแบ่งไหมว่า ดูแลกันคนละกี่แปลง
มีการแบ่งครับ
อ๋อแปลงใครแปลงมัน
แบ่งใครแบ่งมันครับ
มีก้าวก่ายกันไหมแบบว่าเฮ้ยฉันอยากได้แปลงนี้เปลี่ยนกันมีไหม
ไม่ได้ครับเราจะรันล็อกของเราไปเรื่อยๆถึงคิวใครคนนั้นก็ทำแล้วก็ดูแลจนกระทั่งตัดดอกเลย
ไม่ได้ การใส่ใจหรือว่าดูแลเบญจมาศเนี่ยเขาต้องการน้ำเยอะไหม
พอสมควรครับจะขาดน้ำไม่ได้เลยเพราะเขาจะเหี่ยวง่ายมาก
ต่อวัน แสดงว่า
แต่จะแฉะไปก็ไม่ได้
วันหนึ่งประมาณกี่รอบครับต้องรดน้ำเขา
อยู่ที่สภาพอากาศครับถ้าฝนตกมาบางทีแค่รอบเดียวบางทีถ้าแดดแรงๆหน่อยก็2รอบ โดยประมาณครับ
ครับผมถามถึงการส่งต่อบ้างแน่นอนต้องส่งต่อไปถึงคนที่ขายดอกไม้กันตามแต่เฉพาะไทยหรือว่าต่างประเทศด้วยครับ
เฉพาะไทยในไทยอย่างเดียวครับตอนนี้ใช่
แล้วครับตอนนี้มี ออเดอร์มาจากเมืองนอกบ้างยังครับหรือว่า
ยังมีมาบ้างครับแต่ว่าเราก็ยังไม่พร้อมที่จะส่ง
อ๋อมันก็ต้องดูในเรื่องของความพร้อมส่วนหนึ่งด้วยเหมือนกันแต่ถ้า
ใช่ ใช่ครับผม
ในเมืองไทยถ้าพร้อมก็ยินดีมาเหมือนกันถ้าจะติดต่อในส่วนของสวนบิ๊กเต้
ได้เลยครับผม ตอนนี้เมืองไทยสะดวกครับ
สะดวกเลยนะ
ทุกที่
ครับผมตอนนี้ก็เริ่มจะรู้สึกว่าขาผมจะจมไปเลยลงค่อยๆลงไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวออกไปนอกไหมครับ
ครับผม ได้ครับ
ต้องให้คุณเต้ครับฝากหน่อยฮะกับสวนบิ๊กเต้หรือว่าบิ๊กเต้การ์เด้นครับเผื่อว่าหลายๆคนอยากมาอลังการเหลือเกินกับความสวยงามของเบญจมาศครับ
ครับผมก็ถ้ามาเที่ยวจังหวัดสระบุรี ครับก็จะเป็นที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่น่าสนใจเราเพิ่งเปิดได้ไม่ถึงปีครับซึ่งต้นปีนี้เองครับ
ครับ
ก็จะได้พบกับดอกเบญจมาศหลากสีสันมากมาย
เบ็ดเสร็จเจ็ดสีเลย
เจ็ดสีเลยใช่แล้วก็ปลอดสารด้วยนะครับ
ครับ อืม
เนี่ยสามารถเด็กเดินได้ผู้ใหญ่เดินดีสามารถจับถ่ายรูปอะไรได้
อืม ครับ
สวยงามเลย
ครับผม
โดยที่มีค่าบริการคนละ20 บาท
คือเป็น
เท่านั้นเอง
ค่าเข้าชม
ใช่ครับ 20 บาท
20 บาท อันนี้ จะสารภาพรักผมเลยครับคุณเต้
ใช่เลยครับ
โอ้โห วันแห่งความรักอันนี้คือยังไงครับคุณเต้
อันนี้คือดอกไม้เราสามารถชี้ในแปลงเลยถูกใจดอกไหน
อ่าฮะ
ถอนมาได้เลยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เราจะ
แล้วก็เอากลับบ้าน
ใส่ซองพลาสติกให้
แล้วจ่ายตังค์
กลับบ้านได้เลยจ่ายตังค์ครับ
จ่ายตังค์อ๋ออันนี้
<laughs> ครับผมคิดจำนวน
ผมต้องจ่ายเท่าไหร่ครับผม
อันนี้เหรอครับ
ผมจ่ายตังค์
อันนี้พิเศษให้เลยครับ
โอ้โห ผมเองก็น้อมรับนะฮะนี่
<laughs>
นะฮะต้องบอกว่าเก๋มากครับใครที่ชอบในส่วนของความเป็นธรรมชาติโดยเฉพาะในเรื่องของดอกไม้นะครับย้ำนะครับสระบุรีไม่ได้มีดีแค่ดอกทานตะวันนะครับถ้าคุณรักในเรื่องของธรรมชาติโดยเฉพาะเบญจมาศที่นี่เบ็ดเสร็จเจ็ดสีแล้วก็ที่สำคัญเปิดทุกวัน
ใช่ครับ เปิดทุกวันครับ
ตั้งแต่กี่โมงครับ
ตั้งแต่8โมงเช้าครับถึง5โมงครึ่งเย็นครับ
นะฮะย้ำนะครับใครที่อาจจะมาไม่ถูกก็ตามแต่โทรสอบถามแล้วกันนะฮะกับสวนบิ๊กเต้หรือว่าบิ๊กเต้การ์เด้นนะครับเดี๋ยวผมจะขอเอาไปขายต่อนะครับผม <laughs> ขอบคุณเต้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารและพนักงานบริษัท KT Restaurant จำกัด
ชาวอิตาเลียนมักจะตั้งเป้าหมายที่สูง มองได้ไกล และให้สัมผัสของความเป็นต้นตำรับดั้งเดิมกับทุกๆสิ่ง แอคเนซี่ให้สัมผัสของความเป็นต้นตำรับและคุณภาพตลอดกาลด้วยรูปโฉมใหม่ ขอขอบคุณ Hybrid Outfitters แอคเนซี่พาสต้าคุณภาพต้นตำรับแท้จากอิตาลี
หลายคนที่หิวแล้วนะครับเราจะมาหาจานเด็ดกันอีกหนึ่งสัปดาห์ครับกับร้าน Salad Factory นะครับที่สาขา Beehive เมืองทองธานีนะครับตอนนี้เชฟก๊อฟรออยู่นะครับไปดูซิว่าวันนี้อะไรคือแอคเนซี่จานนี้เด็ดครับ ติดใจกับเมนูเด็ดนะครับของร้าน Salad Factory สาขา Beehive นะฮะต้องมาเจออีกหนึ่งครั้งกับเชฟก๊อฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหต้องบอกว่าครั้งก่อนเราอร่อยกันไปกับสปาเกตตี้ปลาเค็มทะเล
ครับผม
อีกหนึ่งสัปดาห์แล้วกันนะครับอยากให้เชฟก๊อฟจัดให้อีกสักหนึ่งจานวันนี้เป็น
วันนี้เป็นลาซานญ่าหมูครับผม
ลาซานญ่าหมู
ครับผม
ซึ่งถ้าจะใช้เส้นหรือว่าในส่วนของแอนเนซี่เราใช้เป็น
เราใช้เป็นตัวเส้นลาซานญ่าของแอคเนซี่เลยนะครับตัวนี้เลยครับ
อันนี้เลยฮะ อ๋ออันนี้มันไม่ใช่เป็นเส้นมันเป็นแผ่นมาฮะ
เป็นแผ่นครับเป็น
โอ้อยากเห็นจังเลย นี่ขอดูหน่อยนี่เป็นอย่างนี้เลย จัดไปกับเมนูนี้ครับลาซานญ่าหมูครับ
ครับผมอันดับแรกนะครับเราก็มีแผ่นลาซานญ่าที่เราลวกไว้เรียบร้อยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เป็นชั้นแรกนะครับผม
โอ้สวยจัง
นะครับแล้วก็ชั้นที่2เนี่ยนะครับจะเป็นในส่วนของตัว
ไส้
ไส้นะครับ
ครับ
ลาซานญ่าหมูจากร้านสลัดแฟคทอรี่สาขาบีไฮเมืองทองธานีนะครับต้องขอบคุณ ไอซีซีจานนี้เด็ดอีกครั้งนะครับขอบคุณมากครับ
แหลมมากฮะกับลาซานญ่าหมูนะครับฝีมือจากเชฟกอล์ฟผมต้องให้เชฟกอล์ฟฝากหน่อยฮะกับสาขานี้ครับกับสลัดแฟคทอรี่ครับ
ได้ครับสาขานี้นะครับเมืองทองธานีนะครับก็เดินทางมา ง่ายๆนะครับลงทางด่วนแจ้งวัฒนะก็ได้หรือว่าลงทางด่วนเมืองทองธานีก็ได้นะครับเข้ามาที่เมืองทองธานีร้านจะอยู่ตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับ อยู่ในโครงการห้างที่ชื่อว่า Beehive นะครับ
ครับผม
พิกัดของร้านเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ
ครับผมแล้วก็ที่ขายฉันได้มีสาขาอื่นด้วย
ใช่ครับสาขาเรามีอีก2สาขานะครับสาขาที่แรกสาขาแรกนะครับก็คือสาขาโรบินสันศรีสมานนะครับ
ครับ ครับ
อยู่ใกล้ๆกับสน.ปากเกร็ดนะครับผม แล้วก็อีกสาขาหนึ่งก็จะอยู่ที่คริสตัลพาร์คเลียบด่วนรามอินทราครับผม
นะฮะใกล้สาขาไหนก็ไปอร่อยสาขานั้นนะครับกับสลัดแฟคทอรี่นะฮะวันนี้ขอบคุณสำหรับคุณก๊อฟนะครับ
ขอขอบคุณแอคเนซี่พาสต้าคุณภาพต้นตำรับแท้จากอิตาลี
ผมอยู่ที่ถนนพิชัยรณรงค์สงคราม 11 นะฮะเราจะมาเสาะหาร้านขายขนมเปี๊ยะแจ่มมากชื่อว่าขนมเปี๊ยะศรีรุ้งแต่ว่าจะไปยังไงต้องแอบถามครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่ ขนมเปี๊ยะศรีรุ้งบอกอร่อยมากเลยครับ
โอ้โหอร่อยเลยครับ กันเพียบเลยครับ
จริงเหรอ
จริงครับพี่ครับ
อยู่ตรงไหนครับพี่
อยู่ซอยที่2เนี่ยครับพี่ตรงเนี่ยครับตรงรถโค้กนี่ครับซอยรถโค้กเนี่ยพี่
ซอย ออกเข้าไปเลย
โอ้โหอร่อยมากๆเลยครับ
เจ๊สวยไหม
โอ้เจ๊เนี่ยงอมงอมแต่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ของเขาอร่อยเยี่ยมครับ
อารมณ์ เยี่ยมมีขนมเปี๊ยะมีขนมสารพัดเลย
สารพัดนมเค้กก็มีครับ
โอ้
โอ้เขาขาย
มอไซค์ไปเท่าไหร่ครับ
มอเตอร์ไซค์15 บาทครับ
โอ้โหผมเดินไปดีกว่าขอบคุณพี่นะครับ
ขอบคุณครับ
เจอจนได้นี่ไงขนมเปี๊ยะศรีรุ้งแล้วก็ดูจากราศีแล้วโอ้โห ประกายมากต้องเป็นท่านนี้แน่ๆฮะ
โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่ศรีรุ้งหรือว่าคุณพี่ขนมเปี๊ยะครับ
สีรุ้ง
อ๋อแน่นอนเป็นชื่อของคุณพี่ด้วย
<laughs> เป็นชื่อค่ะเป็นชื่อเลยค่ะ
อ๋อนะฮะสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับรายการเรานะครับต้องบอกว่าเป็นร้านเขาบอกเป็นเจ้าแรก
ค่ะสวัสดีค่ะ <laughs>
ของที่นี่เลย
ใน จะเป็นเจ้าแรกในสระบุรี นะคะ
คือมองจากโอ้โห สารพัดสารพันมากกับขนมหลากหลายมากมีขนมอะไรบ้างครับผม
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะเป็นขนมเปี๊ยะค่ะขนมเปี๊ยะค่ะเน้นขนมเปี๊ยะแล้วอย่างอื่นก็เป็นองค์ประกอบ
ขนมเปี๊ยะ อะไรคือจุดเริ่มต้นของการทำขนมเปี๊ยะครับ
ก็ ไม่ได้ตั้งใจนะคะไม่ได้ตั้งใจเราก็อยากจะมีอาชีพ
เป็น
อะไรสักอย่างหนึ่ง เพื่อจะได้
เลี้ยงตัวเองได้
เลี้ยงตัวเองเลี้ยงลูก
ครับ
นะคะ
ใช้เวลาในการเตรียมตัวหรือว่าฟอร์มนานไหมครับกว่าจะได้เป็นขนมเปี๊ยะศรีรุ้ง
ก็ใช้เวลานะคะใช้เวลาคือเราทำตั้งแต่ลูกเล็กๆลูกละบาทมาเลยนะคะ
ลูกละบาท
ลูกละบาทค่ะตอนนั้นลูกละบาทแล้วก็ค่อยๆขยับมาขยับมาขยับมาจน นะคะเวลาเนี้ย อยากให้คุณลองชิมนะคะอันนี้เป็นสูตรแรกของเรา
ครับผม สุดแล้วอันนี้คือแบบ
อัน
อันแรก
เป็นอันแรกเลยค่ะ
original เลย
ใช่จ้ะเป็นไส้แรก
ไส้แรกอันนี้เป็นไส้อะไรครับ
เชิญค่ะเชิญถั่วไข่ค่ะ
ถั่วไข่นะฮะ
ถั่วไข่นะคะ
ผมขอชิมนะฮะ
เชิญค่ะเชิญเลย
นะครับ
ลองไข่เค็มไหม
คุณผู้ชม
ตรงไหม
นะ Oh no! ตั้งแต่สัมผัสแรกมันนุ่ม
ลองหาจาน
ถั่วไข่
ตัวไข่
140 150นะครับ
140ค่ะ
ถ้าจัมโบ้หน่อย100 280
280จะมีในช่วงเทศกาล
อร่อยจริง ต้องให้คุณพี่ศรีรุ้งฝากหน่อยแล้วกันฮะเกี่ยวกับเรื่องของร้านนี้จะมายังไงครับ
มาหาเรานี่ก็จะประมาณซอย
อยู่ในตลาดสุขุมานนะครับ
2 ในตลาดสุขุมานนะคะ
ครับผมย้ำอีกทีดีกว่าถ้ามาที่ร้านขนมเปี๊ยะศรีรุ้งจะได้อะไรบ้าง
ก็ได้ขนม
อร่อยๆ
อร่อย
มีขนมเปี๊ยะ
<laughs> ค่ะดั้งเดิมของเราเลยเป็นเจ้าแรกเลยนะคะ
ครับผม ครับผมแล้วก็
ขนมของฝากค่ะมันจะเป็นของฝากแล้วก็ของฝากทุกอย่างที่เราทำก็จะมีคุกกี้นะคะหน้างากีบลำดวนคุกกี้สิงคโปร์นี่เดี๋ยวใกล้เดือนหน้าเราจะเริ่มทำเยอะ
ครับ ครับผมนะฮะ
แต่ถ้าเดือนนี้เราจะเน้นทุกๆเดือนที่ว่าปกติธรรมดาคือเน้นขนมเปี๊ยะอย่างเดียว
ครับผมแล้วก็ตามออเดอร์ด้วย
ตามออเดอร์
ที่นี่เปิดทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวันค่ะ
ตั้งแต่
ตั้งแต่ 7:30
เปิดแต่เช้าเลย
ค่ะถึง 5 โมงเย็น
ปิด อ๋อปิด 5 โมงเย็นนะครับ
เดี๋ยวร้านนอกก็จะถึง2 ทุ่ม
นะครับผม
นะคะลูกค้าที่มามืดๆเนี่ยผ่านข้างนอกให้ซื้อข้างนอกนะคะเพราะทางในจะปิด
ครับ นะฮะ
ค่ะพัก
ใครที่อยากจะหาของฝากแล้วเขาบอกว่าสระบุรีนึกถึงกะหรี่ปั๊บลองขนมเปี๊ยะแล้วคุณจะติดใจ
ค่ะเรามันเป็นของที่ไว้ได้นานนะคะไว้ได้นานแล้วก็เป็นของแห้งนะคะ
ครับ
ไว้ได้นาน
โอเคนะผมวันนี้ขอบคุณคุณพี่ศรีลุงมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะดีค่ะ
ก่อนกลับผมเอาไปสัก20 กล่องนะครับคุณผู้ชม
<laughs>
เราก็มีสระว่ายน้ำที่เป็นส่วนตื้นกับส่วนลึกอยู่ ส่วนมากส่วนตื้นเนี่ย จะส่วนมาก เด็กจะใช้ตรงนี้เยอะ
<laughs> อันนี้ไอเดียของเด็ก
ครับ
ทั้งหมดนี้เป็นเสร็จ500 ยอดเลย
ถูกต้องครับ
ครับแล้วแต่ละยอดเนี่ยจะมีการสื่อความหมายอะไรเป็นพิเศษไหมหรือว่า รวมๆคือแต่ละยอดจะมีอัตมากี่ปีแล้วครับ
5 ปี
5 ปีจากวันแรกเมนูเยอะไหมพี่
ไม่เลยค่ะ มีแต่ไส้กรอกเยอรมัน
นิวทีวี เข้าใจโลก เข้าใจชีวิต